โอเคครับทุกคนครับก็เห็นชุดก็จิอีกแล้วรวมพลตัวนิ่มตัวนุ่มตัวนิ่มอะไรวันมหัศจรรย์ปั่นโลก10 ถึง 17 มาสัปดาห์เดียวรู้กันภาษาวัยรุ่นคือรู้กันครับเฮ้ยนี่พวกชุดใหม่ใช่ไหมนี่อ้าวโหทำไมเยอะจังวะมันรวมก็จิเลยนี่ว่ะเฮ้ยมีก็จิไอ้นี่ด้วยสลิมอะมินเนี่ยนอะเฮ้ยไม่ใช่ เราจะเอาไอ้นี่นะครับ Blue Dino แล้วก็7 ต่อ 2ทำไมมันถูกจังวะหรือมันออกยากอาจจะไม่ดีรัก อ่ะ หมื่นเพชร
ทำไมมันถูกจังวะ
หมื่นเพชรเลยเหรอมันหมดไวยังอะ โอ้ ทุกคนทำไมหมื่นเพชรมันลดไวยังอะคือผมกะจะเอาให้หลายๆชุดเว้ยแต่มันได้แค่ชุด2ชุดวะ สภาพต้องเอาทุกชุดโอ้โห บ้าทุกคนคิดว่าสภาพผมมันเอาสีใดอะอีกอันนึงอันนี้เคยใส่อยู่มันดูปัญญาอ่อนละมันถูกเดี๋ยวเว้ยลูกเกี้ยว โอ้โห ไอ้สีพวกนี้มันสีลูกกระจอกอะผมอยากได้อันนี้อะโอ้โห ไปสุ่มในตู้อีโวเอาเหรียญพี่คืออะไร อันนี้เหรอสุ่มในนี้ไม่ออกง่ายเหรอ น้องตอแหลพี่นะ โอ้มันหมดเยอะเกินมัน
ถูกจังวะ
แป้นคือเดี๋ยวผมให้ดูแป้นแล้วกันเนี่ยมันมีเยอะมากผมไม่ได้แลกกันเยอะเกินแป้นน่ะเดี๋ยวให้ดูแป้นเลยนะเดี๋ยวดูเลยอะนี่7ใช่ไหม6 3 3 6ดูดิมันเหลือเศษตึมอะ ไม่ได้แลกอันเนี้ยชุด Power Ranger มันยาวอ่อนนี้ก็ไม่ได้แลกนะครับสุ่มครับ เหมาว่ะแค่นั้นแหละถ้าพี่กู้บอกว่าเหมาผมเอาเอง รู้กัน
หมด ความหวังนั่งน้ำตา
รู้กัน แล้วไง แล้วก็ชุดนี้นะครับทุกคนวันที่9ถึง25นะครับมาประมาณ10 20 วันปะไม่รู้ ก็ประมาณนั้นนะครับไปนี้ผมก็เอาอะไรนะใครที่ยังไม่ได้ก็เอาครับมันเป็นชุดนายพรานนายอะไรกันแต่ผมเฮ้ยผมเงืดตัวนี้ว่ะเฮ้ยไม่ได้จริงเหรอ5 อัน อีกลูกหนึ่ง เออ แลกกันไปเลย เฮ้ย โอ้ หมื่นเพชรทำไมมันดูน้อยไปเลยวะผมใช้ไปหมื่นกว่าโอ้ แลกชุดเดียวมันไม่ได้ดิของมันต้องมี นะครับผมเอาแค่นี้แล้วกันทุกคนได้แค่กูช่วยได้แค่2ตัวนะครับได้ตัวนี้กับก็จิตอันนี้1 2มีอยู่3ตัวเห็นปะผมอยากได้ให้เยอะๆอ่ะสีเขียวใช้พิมพ์แค่1อันอ๋อ อันนี้เหรอ โอเค ดูชุดดิ เป็นสง่าจัดละชุดโลเซลอ่ะผมโคตรชอบอ่ะทุกคน อ่ะ โอ้
First blood.
ตายแล้วเบอร์ งู น่าจะไม่ตายครับเมื่อกี้ถ้ามีตาก็จะไม่ตายนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าตายหรือยังเมื่อกี้ถ้ามีตาก็ถ้ามีสมองดีกว่าครับก็จะเห็นว่าตายไม่ตายฉลาดหน่อยนะครับคนไทยสู้ๆมา ตัวเถือกอะมาวะ มาวะ มาวะ
First blood.
รู้กันครับ ชื่อโคตรน่ารักอ่ะดองแดงดองแดงอ่ะเชลลูนี่นะครับนี่นะครับชื่อโคตรแบบดึกดักดึกดิวอ่ะดุยดุยดีดาดำดึงไดอ่ะ เปิดตั้งค่าก่อนครับเดี๋ยวกดให้โอ้ ผมทำทุกอย่างว่าคนดูเวอร์ชันใหม่นะครับไม่ใช่เวอร์ชันอันเก่าแล้วที่ผมแจกล่าสุดอันนี้ก็เวอร์ชันนี้นะครับแคปเอาเองนะครับแล้วก็จะไม่บอกเวอร์ชันนะครับส่วนอันนี้ก็แคปเอาเองครับถ้าไม่ทันก็ไม่ต้องเอา จบครับคุยง่ายๆนะครับ มีหูหน่อยโอเครู้กันครับมาตั้งค่าในเกมครับวันนี้โอ้ยจะดูอะไรเยอะแยะแล้ววะ DPI BlueStacks 160ครับ DPI เมาส์800จบ ถามอะไรเยอะแยะ เฮ้ยมือผมแข็งจัดเลยอ่ะ
First blood.
<laughs> มือสั่นยิกๆเลยแอร์ไม่เย็นหรือเปล่าวะขอโทษนะครับมือผมสั่นขอ DPI สายหูฟังหน่อยเฮ้ย แม่ง เอิง ล่วง วิว มันคือ step ครับเมื่อกี้ไม่ได้ผมไม่ได้โชว์โง่นะแต่มันคือ step การลงครับ เอาไอ้นี่โง่จริง ไอ้นี่โง่จริงนะครับไอ้นี่ไม่ใช่การแสดงนั่นนะไอ้นั่นโง่จริงแต่ของผมอะการแสดง เอียไนลอนค่อยๆพูดค่อยๆจาครับ นักกีฬาแยกย้ายครับนักกีฬาแยกย้ายยิงตัวไม่นับครับนักกีฬา โอ้ ลงครับนักกีฬาแยกย้ายครับไปเลยครับผม มาวะ
First blood.
แม่งตึงเกิน เฮ้ยมันเย็นน่ะมันหนาวอ่ะ เฮ้ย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 ยิงตัวนักกีฬาเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
First blood.
ไม่ stream ครับแต่ตอนเย็นไม่ได้ stream พรุ่งนี้เพราะไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าผมต้องพักไหมเพราะไอ้นี่ผมไปผ่าฟันคุดไงมันเจ็บ เฮ้ยขาตาย
First blood.
โอ้ย ตึงน้อยไม่ดึงมือเลยอ่ะ <laughs> ไปนักกีฬาใจเย็นดิล้อมๆ โคโน่อีกแล้วเอาอีกแล้วโคโน่อีกแล้ว
First blood.
ถ้าไม่กลางโคโน่ตายครับ เล่นเตะเอาเปรียบผมบอกแล้วถ้าไม่กลางโคโน่ยังไงก็ตายทุกคนเชื่อผมปะ เชื่อผมดิไม่เชื่อผมบ้างนะครับอย่ารั้นครับพี่วุฒิเป็นไรผมเป็นคนหล่อเท่ครับ เท่ไปหนึ่งที ขอบคุณนะครับที่ชม โอ้ขาตายทำไมนะ
First blood.
รู้กัน ขอโทษนะครับที่ผมชอบยิงเม็ดเดียว โอ้สแนปครับเห็นชัดเจนครับว่าสแนป แม่ง บทลงโทษของมาเฟียครับที่สแนปอะมานี่มา โอ้ยโอ้ยแม่งสแนปหรือทุกคนเห็นไหม
First blood.
ไม่ได้ดึง มาโคไร อย่างงูหนุ่มหน้าใสมากับตึงซองไฟมันไม่ใช่ซองไฟครับมันคือซองสไตมาสโตมุยพูดอะไรวะ มันคือซองไซตามะครับ ฟิว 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 ล่าสุดแพ้ผมหนีอะไรอะไรเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะไอทุกคนดูไอเด็กเชี่ยที่มันเป็นอะไรครับไอโปรไฟล์การ์ตูนอ่ะ รู้อ่ะ
First blood.
รู้ ไม่พูด ชนะผมไม่ชอบพูดนะครับเพราะผมเบื่อเลยอะ เบื่อเลยนี่
เธอทำให้ฉันนั้นกลายเป็นคนที่ตกในห่วงแห่งความรัก
ชนะ
เธอเสกให้ฉันเหมือนเวทมนต์ที่ดีที่ไหนไม่ใช่ฝัน อยากอยู่ตรงนี้นานนะเธอขอแค่นี้เธอได้ไหม เพียงในคืนนี้เราได้คุยอยู่แค่สิมีนไม้ไอ